วันนี้จะเอาครัวซองเซเว่น15 บาท เอามาทำเบอร์เกอร์ไข่กระทะกันค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำเดี๋ยวไปดูกันเลย ครัวซองเซเว่นนะคะ อันนี้ถุงละ 15 บาทจะผ่าครึ่งนะคะ แป้งมันแบบนุ่มๆดีมาก ไข่เตรียมไว้เลยค่ะ 2 ฟอง แล้วก็เครื่องสำหรับทำไข่กระทะ ใช้เนยทาบนกระทะนิดหน่อยค่ะ ใส่หมูสับที่รวนแล้วลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ประมาณ 2 ฟองก็พอ แล้วก็เอาครัวซองของเรานะคะที่ผ่าครึ่งมาวางไว้บนไข่ รอให้ไข่สุก แล้วก็พลิกกลับด้านแบบนี้ค่ะ เลี่ยนด้วยชีสรสกะเพราในเซเว่น ใส่ผักกาดหอมแล้วก็มะเขือเทศลงไป ได้ feel แบบเบอร์เกอร์นะคะ ใส่หมูยอ แล้วก็ใส่กุนเชียงลงไปค่ะ โรยต้นหอมนิดนึง เหยาะซอส แล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ เท่านี้ก็ได้เมนูเบอร์เกอร์ไข่กระทะจากครัวซองเซเว่น15 บาทแล้ว ไข่แดงเยิ้มๆ มาดวางครัวซองลักษณะนี้นะคะ เพื่อให้ไข่ออกมามีลวดลายบนครัวซองได้แบบนี้ด้วย หรือจะใส่ชีสแบบอื่นนะคะ ก็ได้ค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เท่านี้ก็ได้เมนูครัวซองแบบอิ่มท้อง แล้วก็เป็นรูปแบบเบอร์เกอร์ได้แล้วค่ะ